สวัสดีครับคุณผู้ชม เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เรายังเด็ก วันหนึ่งหนึ่งมันยาวนานเหลือเกิน แต่พอเราอายุมากขึ้น พริบตาเดียว ปีหนึ่งหนึ่งก็ผ่านไปเหมือนติดปีกบิน ผมทำครับ
และฟ้าค่ะ วันนี้หัวใจหลักของรายการเรา คือการพูดถึงเวลาที่ผ่านพ้น โดยเฉพาะเรื่องราวและมุมมองของคุณผู้ชายรุ่นใหญ่ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา จนเห็นความหมายของชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะ
พี่ธรรมครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยว่า ในสายตาของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่มาจนถึงวัยนี้ เวลาสอนอะไรเราบ้างผ่านคำว่าตถตา หรือความเป็นเช่นนั้นเองครับ
พี่ทำคะ ฟ้ามักจะเห็นภาพคุณลุงหรือคุณพ่อชอบนั่งนิ่ง ๆ มองท้องฟ้าดูใจเย็นมาก แต่ตอนท่านหนุ่ม ๆ ท่านก็เคยใจร้อนเหมือนพวกฟ้าไหมคะ
<laughs> แน่นอนครับฟ้า ผู้ชายส่วนใหญ่ในวัยหนุ่ม จะมองว่าเวลาคือทรัพยากรที่ต้องเอาชนะ เราแข่งกับเวลาเพื่อหาเงิน เพื่อสร้างชื่อเสียง เพื่อความสำเร็จ เรามักจะบงการเวลาว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วจุดไหนคะ ที่ทำให้ความรู้สึกนั้นเปลี่ยนไป
คือวันที่ร่างกายมันเริ่มประท้วงครับฟ้า วันที่เข่าเริ่มเจ็บ หรือวันที่ตื่นมาแล้วแรงไม่เท่าเดิม มันทำให้เราหยุดชะงัก แล้วเห็นตถตาครั้งแรกว่า เวลาไม่เคยเป็นของใคร มันหมุนของมันไปเช่นนั้นเอง ความสำเร็จที่เคยแบกไว้ มันก็มีเวลาของมันเหมือนกันครับ
พี่ธรรมเคยคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกันไหมคะ ว่าในวงสนทนาของผู้ชายรุ่นวัย เขาคุยเรื่องอะไรกันเมื่อพูดถึงเวลา
ส่วนใหญ่จะจบลงที่คำว่า เสียดายที่ไม่ได้ทำหรือไม่ก็รู้อย่างนี้ครับ แต่ในทางตถตาเราคุยกันเพื่อที่จะวางครับ เลิกวิ่งไล่ล่า เวลาสอนให้รู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมายเสมอไป แต่อยู่ที่การนั่งจิบชาร้อนๆ แล้วคุยกับเพื่อนเก่า การให้อภัย ผู้ชายบางคนทิฐิสูง แบกความโกรธมา ยี่สิบ ปี แต่พอถึงวัยหนึ่งจะเข้าใจว่าจะแบกไปทำไม ในเมื่อเวลาเราเหลือสั้นลงทุกที คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ไม่ได้เน้นว่าต้องอยู่ให้ถึง ร้อย ปี แต่เน้นว่านาทีที่เหลืออยู่ เราส่งต่อสิ่งดีๆ ให้ลูกหลานได้แค่ไหน
ฟังแล้วเหมือนเวลาเป็นคุณครูที่โหดในตอนแรก แต่ใจดีมากในตอนท้ายเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วครับฟ้า ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายวัยไหน สิ่งที่เวลาสอนเราเหมือนกันคือ ทุกอย่างชั่วคราว ความทุกข์ก็ชั่วคราว ความสุขก็ชั่วคราว เมื่อเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง เราจะไม่ยึดติดจนเป็นทุกข์ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นฟ้าที่กำลังรีบเร่ง หรือเป็นผู้ใหญ่วัยเกษียณที่กำลังนั่งมองเวลาผ่านไป การยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพใจที่แข็งแรงที่สุดใช่ไหมคะพี่ธรรม
ใช่ครับ แค่หายใจเข้าลึกๆ ยิ้มให้กับความเปลี่ยนแปลง แล้วบอกตัวเองว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง เท่านี้เราก็ใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ
จากการที่ได้คุยกับพี่ธรรมในวันนี้ รู้สึกสงบและได้แง่คิดดีๆ มากเลยค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องเวลา หรือมีข้อคิดจากคุณพ่อคุณแม่ที่อยากแชร์ คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลยนะคะ ฟ้ากับพี่ธรรมจะตามไปอ่านแน่นอนค่ะ
หากคลิปนี้มีประโยชน์กับใจของคุณ หรือคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนที่คุณรัก ฝากช่วยกันกดถูกใจ และที่สำคัญคือการกดติดตามช่อง ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเองของเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบทสนทนาดีๆ แบบนี้ในครั้งหน้า เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ